Samma. Samma.
Hinnsjön, Sverige. Today very nice sunshine. ตอนนี้เราอยู่ที่กระท่อมน้อยกลางป่า อากาศดีเราก็ออกมาด้านนอกบ้าง นี้ลูกชาย แซมมี่ แซมมี่ ยูทูบเบอร์
What?
What what your YouTube channel?
Yeah.
What your YouTube channel?
Probably like and Farming Simulator. Probably like and Farming Simulator.
<laughs> Long, long, long name. No people can uh, remember. Very short, short name. ตอนนี้เรากำลังจุดไฟนะคะ กำลังจะย่างฮอทดอก ย่างกินตอนนี้เวลาว่าครกกันเนาะตอนนี้บ่ายสองสวีเดนบ่ายสองวันนี้ไม่ค่อย วันนี้ช่วงนี้ก็อากาศประมาณหนึ่งองศา ไม่ติดลบวันนี้ อากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกัน อันนี้คุณสามี สามีสุดที่รัก สุดที่รักของฉัน <laughs> สวีท อันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อที่เขาใช้เล่นเวลาขับมากับหิมะนะคะ กับหิมะ เป็นสกูตเตอร์ เขาเรียกว่าสกูตเตอร์ ดูล้อเขา ล้อก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเตรียม เอ่อ ฟืนไว้ จุดไฟ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าถึง ให้ ก็จะเป็นกระท่อมน้อยๆ เราก็จะพาลูกหลานเข้ามา เที่ยวเสาร์อาทิตย์ นั่งมาสี่คน พ่อแม่ลูก อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของกระท่อม เป็นเหมือนที่บ้านที่นี่เขาก็จะเรียกเป็นว่าบ้านตากอากาศ บ้านตากอากาศของเรา นี่เราจะให้ดูช่วงหิมะก่อน อันนี้เป็นตัวบ้านตากอากาศนะคะ รถสกูตเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นแพที่ไว้เวลาล่องแพค่ะ เป็นเวลาหน้าร้อนเราก็จะเอาแพลงไปตกปลาแล้วก็ชมวิวรอบๆ เป็นแพของครอบครัวซันสโตรม อันนี้ลูกชาย คุณแซม คุณแซมมี่ เขาบอกว่าอยากทำ YouTube แซมมี่ Channel ในกระท่อมก็จะมีเก็บหลายอย่าง เก็บอุปกรณ์ ช่างนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ก็จะมีหลายอย่างอยู่ จะมีของเล่นของนู่น เหมือนเตรียมไว้มาพักผ่อน ใครมาพักผ่อนก็มาได้ จะมีที่อุปกรณ์ตกปลา อันนี้ก็จะเป็น มองบ้านเรา มอง อันนี้เป็นมอง อันนี้ของสวีเดนนะคะ แต่อันนี้ อันนี้เป็นมองที่บ้าน อันนี้พ่อเป็นคนทำให้ พ่อใส่ พ่อ จัดการให้ มองสมบัติจากพ่อค่ะ ตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้ว ก็ได้เห็น อุปกรณ์ทำมาหากิน เอาไว้พ่อ ทำไว้ให้ ก็จะเก็บไว้ตลอดชีวิต จะมีหลายอย่าง รองเท้าบูท ถังน้ำมัน อันนี้ถังน้ำมันที่จะเอาใส่กับเรือ อันนี้เป็นมองของพ่อเหมือนกัน คือแบบว่าสภาพแย่มาก ต้องรอให้ มีเวลาแล้วก็มาแกะ นี่เป็นหญ้านะคะ หญ้า ตอนช่วงหน้า หน้าร้อนเตรียม แล้วทีนี้เขาก็แฟนก็จะซื้อมา หว่านรอบๆ เขาก็ชอบ ให้มีหญ้า ตัดหญ้า มีทุกอย่าง ไม้พายเรือ อุปกรณ์ทุกอย่าง ของชาติสวีเดน เราไปดูอะไรต่อ อากาศดีมากๆวันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวอยากให้มาดู ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำของ เอ่อ กระท่อมในป่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อุ๊บ เป็น ห้องน้ำเล็กๆ นี้เราก็จะเป็น ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้ ก็จะมีถัง แล้วก็อันนี้เป็นโล่งๆเลย เป็นโล่งๆแบบนี้ สามารถยกได้ แต่ข้างในเราไม่ให้ดูเพราะว่ามัน ก็จะมีถังไว้รอง แล้วก็ พอเต็มเขาจะเอาปิดฝา แล้วก็เอารถแทรกเตอร์หรืออะไรมา ขนไปแล้วก็ ไป อ่าขุดหลุม แล้วก็เท เท ส้วมนี้ไป จะเป็นประมาณนี้ห้องน้ำเล็กๆ มีไฟ เราก็จะเตรียมมีหนังสือไว้ให้อ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นกากเศษไม้ค่ะ บางคนเขา เอ่อ บางคนเขาก็จะเอาอันกากที่แบบว่าดับกลิ่น แต่เราใช้แบบ บ้านๆของเรา มีอะไรก็ใช้แบบนั้น เพราะเราไม่ค่อยได้ มาเท่าไหร่นานๆมาที รอบๆกระท่อม โรงเก็บของ อยู่แบบ อยู่นอกๆ ชีวิตพอเพียง นี่ก็จะเป็นเตาย่างอีกเตาหนึ่งที่อยู่ติดกับ ที่อาบน้ำ นี่ก็จะเป็น ที่มีที่อาบน้ำแล้วก็จะมี ซาวน่า ซาวน่าของเราก็จะ เพอร์เฟกต์มาก อันนี้ก็จะเป็น อ่างเล่นน้ำ พอจุดไฟก็จะทำให้ถัง สระว่ายน้ำนี้ก็จะอุ่น
Isbra.
อุ้ย โอ้ อักตาใด โอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งเลย หนูเอามาจากไหน เอามาจากไหนแซม จะถึง summer แล้ว เราเตรียม summer อากาศ
Jag kan gå in. Den här huset.
ก็จะมีหลายอย่างอยู่ อันนี้จะเป็น ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ ทำไมมันหลุด สงสัยจะเป็นพัดลมหรือเปล่า มีเสื้อชูชีพ มีอะไรทุกอย่าง เสื้อชูชีพ ของเด็กเล่นของเด็กๆ มีหน้าหนาวเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็จะเป็น นี่เป็นซาวน่า ซาวน่าในบ้านตากอากาศ เตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีที่นั่งสองชั้น ช่วงนี้เราไม่ได้มาก็สภาพก็จะเอาของมาเก็บหน่อย นี่เป็นตัววัดอุณหภูมิความร้อนเวลาซาวน่า ร้อนประมาณเท่าไหร่
Mamma!
Yes.
Är is? Vad händer du droppar is på is? Är, um, iset börjar bli trasig?
Is?
Ja.
Ja, om här solen come and is go bli vatten.
Okej, jag bara. Där solen
Mm.
den pointing right här.
Men nu vintern gonna be snow. ทางด้านนู้นก็จะเป็นบ้านตากอากาศของเอ่อปู่ แต่ตอนนี้ปู่เขา ปู่ของพ่อปู่ แต่ตอนนี้ปู่เขาขายให้น้องชายแล้ว น้องชายของแฟน นี่ถ้ามาตกปลาก็ตกได้เลยนะเนี่ย รถเอ่อสกูตเตอร์นี่ขับบนน้ำแข็งไม่ได้แล้ว เพราะว่าเอ่อมันเริ่มจะละลาย น้ำแข็งเริ่มจะละลายแล้ว ก็เริ่มจะมีเห็นน้ำเห็นอะไรแล้ว ตอนแรกว่าจะมาตกปลา แต่ไม่ได้ไปหาเหยื่อหาอะไรมาก็เลยไม่ได้ตกวันนี้ เดี๋ยววีดีโอนี้เรา ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่า นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คนไทยในต่างแดน คนไทยในต่างถิ่น สวีเดน สุรินทร์ วันนี้วันที่ ห้า เดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาที่ บ้านตากอากาศ อากาศดีมากค่ะวันนี้ มีคนมา เล่นสกีด้วยนะคะ มาเล่นสกีถึงฝั่งนี้ ลูกชาย <laughs> Går det bra?
Ja.
อ่าฮะ Se de åka skidor, Sam.
Var?
คนเล่นสกีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจบแค่นี้ก่อน ถ้าวิดีโอยาวไปมันจะอัพโหลดยาก สวัสดีและขอบคุณกับการเข้ามารับชมนะคะ